จริงๆเราทำงานด้วยกันมานานแล้วเนาะ
มันแบบเออ มันแบบพอเต้นเสร็จงานแล้วมันพาไปเดินได้กินข้าวปาร์ตี้เออเน้นกิน
เน้นกินเน้นกิน เน้นกิน
ตรงเออกองเนี้ยเน้นกินอีที่พา
พี่ต้อ ร้านนี้อร่อยมากมาแถวนี้ต้องแวะร้านนี้เท่านั้นโอ้ไปเมืองกาญเนาะเราไปดู location
ใช่ เออ มันก็ใช่ก็แวะก่อน
ก็ต้องแวะก็ต้อง search คือบทเบิดไม่อ่านนะฮะ
อืม
search ร้านอาหาร
สลัดอาหารก่อน
พอชีวิตคือการพักผ่อน
ใช่เนี่ยไหนออกไปต่างจังหวัดแล้วก็หาอะไรดีๆเนี่ยนะเออเออ
ใช่เรา relax นิดนึง
เออ
relax นิดนึงแล้วก็จริงๆทำงานกับพี่ต้อมาโห6-7
ฮะ
ปีแล้ว
เออ
แล้วก่อนหน้านั้นเราก็รู้จักกันมานานแล้วใช่เป็น10 ปีแล้วเคยไปเล่นละคร
เป็นสิบปีเลย เป็นสิบปีเอฟตอนหนุ่มๆก็หล่อมากเป็นในแบบเหมือนกันแกแบบเป็นนักแสดงในละครชั้น
อ๋
อ่าใช่
เขาแบบ
อ
ใช่
เดินมาสว่างสวยมาเลยบอกว่าเอฟมาอยู่ในซีนปิดเรื่องนะแกมันจะต้องเด่นเท่าพระเอกตอนต้นเรื่อง
เออ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแบบโอ้ยเอฟมันเดินเข้ามาหล่อมากตอนนั้นนั่นเหตุการณ์ว่า20 ปีได้แล้วคุณผู้ชม
ใช่ใช่จริงๆจริงๆรู้จักกันมานานแล้วเนาะ
นานแล้วนานแล้ว
แล้วก็มาทำละครมาทำซีรีส์เรื่องแรกเรื่องเทียนหมี่มี่
แล้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเนี่ยแล้วถ้าถอยไปอีกเนี่ยแบบประกวดอะไรสักอย่างเหรอพี่ต้อม
ประกวด
เออ
เป็นกรรมการแก
New Star Award ของพี่ติ๋มทีวีพูกับอาต้อยแอกเนอร์และพี่ต้อยอ่ะ
ใช่ แล้วได้นักแสดงเก่งๆมาโอ้
ไปเป็นกรรมการและนี่ก็ขึ้นประกวด
พี่ต้อม นี่ดูสิฉันแก่ขนาดนั้นเลยนะพี่
โอ้
ใช้คำว่าผ่านกันมายาวนานดีกว่า
ก็แบบ ว้าเออใช่แล้วแบบ
นี่เรื่องความเก่าเล่าหลังเนี่ยนะนานหน่อยนะ
เออ
นั่นปีอะไรวะเอฟนานมากแล้ว
โอ้โห20 ปีอ่ะพี่ต้อ
ได้แล้วเอฟเขาแบบเขาก็จะโดดเด่นไงเขาก็แบบว่าเป็น
ฮะเขาหล่อไง
หน้าสว่างมันจะกลายเลยมีคนอยากได้เขาเยอะมากตอนนั้นน่ะ
เออ เออ
แซบไง
แซ่บไงกินอร่อยนะ
แซบ